ค่ะ กดติดตามด้วยนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยค่ะ
โอ้สวัสดีครับ
กิน ขนมจีน
Hungry. Hungry. We're at our new island bar. Gonna eat some dinner.
What that
That was my bike thing. My bike. My bike
Maybe spicy over.
Spicy? I like spicy. <laughs> Except that corn was kind of weird. <laughs> It looks yummy. Cup, cup, cup.
ขนมจีนแกงเนื้อจ้า ได้ยก็ อยู่ค่ะ สวัสดีจ้า มาได้จ้ากินขนมจีนแกงเนื้อ แกงเนื้อใส่บรอกโคลีเครื่องบ่ค่อยครบปานใดจ้าก็เลยบ่ได้เฮ็ดให้มึง <laughs> ขนมจีนบ่ได้พ้อกันโดนจ้า คิดฮอดอยู่เด้อจ้าคิดฮอดกันบ่บ่ได้พ้อกันโดนลืมกันแล้วไป มาเด้อ กินผักนำแน่หนู พ่อบ้านเพิ่นยังบ่เลิกค่ะ ของแอนไปเฮ็ดมื้อเช้าเนี่ย เลิกไป พ่อบ้านเลิกงาน ค่ำมื้อนี้ นะคะ ตามที่บอกล่ะแอนเฮ็ดงานสองหม้องเนาะค่ะเนาะแอนก็เลยยุ่งๆจักหน่อยช่วงนี้มันเป็นช่วงแรกๆไง ขนมจีนจ้ะ ขนมจีน เฮ็ดงานยังบ่เข้าหมายถึงตารางเวลายังบ่เข้าที่เข้าทางปานใดเนาะค่ะเนาะยังเป็นพนักงานใหม่ อยู่ หม้องเก่าก็เฮ็ดอยู่จ้ะหม้องเก่าก็ยังเฮ็ดอยู่ หม้องใหม่ก็ไปเฮ็ด เห็นกันบ่ พระเจ้าเห็นเฮาบ่เห็นหรอ มันไม่ได้ใส่แว่นตา อยากกินขนมจีน เครื่องก็บ่ค่อยครบปานใดน้ำยาก็ได้ โอเคบ่โอ้ย
Mm-hmm.
แก้ขัดจ้ะแก้ขัด ว่าเผ็ดกับบ่เผ็ดนะบ่เผ็ดเป็นไงไปสิ เผ็ด บ่
Not really.
ใกล้สงกรานต์แล้วเนาะแอนบ่ได้กลับดอกสงกรานต์เพราะว่าแอนลางานบ่ได้ประกอบกับแอนได้งานใหม่พร้อมงานใหม่อันนี้มันเป็น เรียกว่าหยัง อะ
Oh, so sad.
ภายใต้ของรัฐบาลเป็นผู้บริหารนะจ๊ะแอนก็เลยต้องเฮ็ดเพื่อสะสมชั่วโมงนะคะไม่รู้ว่าสิอธิบายให้เข้าใจเนาะ
Good. Really good.
เป็นงานคือกันเนี่ยแหละแต่ว่ารัฐบาลเป็นผู้บริหารนะจ๊ะ ยังมาลังกันมาเว้าสู่ฟังอีหลีอหลอเนาะค่ะเนาะ <laughs> วันนี้กินขนมจีนหิวบ่เผ็ดเลย Not spicy at all.
Bucky! Bucky!
บัก
<laughs> I'm going to it.
พ่ออยากกิน ซั่วข้าวปุ้น
Probably looking for Dad. Looking for him, but he's not here. <laughs>
ห้องจมูก พ่ออยากกินเป็นซั่วข้าวปุ้น ข้าวปุ้นไม่ได้กินโดนกินแต่ย่ามพอบ้านมาอยู่ เราเห็นแล้วก็อยากกินนั่งสินะ โอเค โอเคมั้ย
I'm cold for some reason. Cold.
โอ้ ไม่ได้ถ่ายหุ่นรูป ฉันพักบางลูกอัน ไม่ค่อยได้ว่างเฮ็ดคลิปเลยจ้ะ อย่าลืมกันนะจ๊ะ พริกแกงมัน ยี่ห้อนี่บ่ ค่อยคือของแม่พลอย พริกแกงของมัน ของร้านซุปเปอร์สโตร์เป็นเขาเรียกหยัง House Brand ไหม มันละบ่คือ ของแม่พลอยอร่อย บ่แม่นว่าโฆษณาให้เราเด้ของเราแซ่บอีหลีของแม่พลอย
Chopsticks are so slippery. The rice.
โอเค เนื้อแซ่บๆมันใส่เนื้อติดมัน แต่ว่าพริกแกงบ่ค่อยเป็นไร มันไม่สิอิ่มหรอ สิอิ่มหรอ น้องบัก นั่งถ่าเด็กดี บ้านเฮาคือสิเล่นสงกรานต์ม่วนแล้วเนาะ อยู่นี่ยังหนาวอยู่ค่ะ
Oh, look at buggy.
เมื่อวานฝนตก
He laid in his bed.
หนาว
Look at him.
ช่วงนี้อยู่ เมืองกุลคำก็เจ้ามีอัน ละครมาถ่ายนะคะละครของช่องทางอเมริกา เขาเจ้ามาเซา ทั้งเมืองอ่ะ ทั้งเมืองของพวกละค่ำ <coughs> ถ่ายหนังเพราะว่า มันเป็นช่วงดอกไม้ออกดอก <coughs> ขออภัยจ้ะดอกไม้ออกดอกแล้วบัดนี้ มันงามเจ้าเลยมาถ่ายเจ้ามาจองทุกปี ชื่อเรื่องหยังบ่จำบ่ได้ แต่ว่าเขาเจ้าออกอากาศทางสหรัฐอเมริกานะจ๊ะ แต่ว่าเขาเจ้าบ่ได้ตั้งชื่อเป็นกัวละคำได้ตั้งชื่อเป็นจั่งอื่น ในหนังเนาะ เป็นคล้ายๆกับหนังย้อนยุคไหมจ๊ะ เลิกงานวะเพราะว่าหม่องเฮ็ดงานใหม่อันนี้อยู่พูนอยู่ฝั่งสระว่ายน้ำแอนย่างไปไกลเติบแอนย่างกลับบ้านมื้อนี้แอนเห็นเขาเจ้าว่าเห็นกองถ่ายกองถ่ายละครกองบักใหญ่มีสุดซอย จริงๆแอนเคยถ่ายให้เมืองอยู่ถ้าแอนจำบ่ผิดปีที่แล้ว
Let's finish this. Yummy.
กินกันอิ่มแล้วจ้าหมดแล้ว เดี๋ยวขออนุญาตไปเนาะค่ะเนาะไปหนูไปไปไว้
Okay. Get my chair. สวัสดีครับของครับกดที่ตามตลอดครับ Ann Hancock ของครับ
เอาคือเป็นครับครับฝ่ายผูกแขน เริ่มใหญ่แล้วมันเริ่มแน่น
I like it like this. I need tight on this.
มากหลายจ้าฝ้ายผูกแขน อันนี้แม่แอนส่งมาให้จากประเทศไทยนะ
I haven't taken it off in 3 years.
จ้าแอนขอให้สุผู้สุคนนะคะเนาะมีสุขภาพกายใจที่แข็งแรงนะคะ มีเงินมีงานทำจ้าสู้ๆจ้ามื้อนี้บ่แม่นของเฮามื้ออื่นแม่นแน่นอนนะจ๊ะเนาะไปแล้วจ้าพ้อกันคลิปหน้านะคะจังใดกะขออภัยหลายๆนะคะบ่ได้ลงคลิปโดนหลายมื้อแล้วก็จังใดอ่ะมันบ่มีเวลาแหมค่ะแอนเฮ็ดงานสองหม่องแล้วก็เฮ็ดสองกะควบจังซี้แหมค่ะนะคะมื้อนี้แอนบ่รับกะบ่ายเพราะว่าแอนอยากเบรกแอนเมื่อยนะคะแอนเลยเฮ็ดแต่เช้าอย่างเดียวนะคะก็เดี๋ยวมื้อหลังแอนมาเว้าสู่ฟังเนาะจริงๆแอนเฮ็ดคลิปกินตำส้มเว้าไปแล้วล่ะแต่แอนยังบ่มีเวลาได้อัพคลิปเลยนะคะ เพราะว่ามันจั่งใดล่ะ มันก็บ่ได้เฮ็ดเขาเอิ้นว่าเฮ็ดเพื่อเงินบ่มันก็บ่แม่นอันนี้แอนเฮ็ดสะสมชั่วโมงแหมค่ะ มันก็เลยเป็นจั่งซี้เนาะค่ะเนาะจ้ะเดี๋ยวมื้อใดว่างๆว่างๆอีหลีเดี๋ยวแอนมาเว้าสู่ฟังเนาะค่ะเนาะเป็นไปมาจั่งใดเนาะค่ะเนาะไปแล้วจ้ะขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ กดติดตามได้นะคะ ช่อง Ann Hancock อาทิตย์หน้าเฮาสิน้องเอ้ยบ่แม่นน้องโจนาบ่โจนาโจนาอาจจะนะเพราะว่าโรงเรียน 2 มื้อ ท้องอืดท้องพองค่ะ แม่สาวนอนค้าง ไปแล้วจ้า ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย